รายงานผลการดำเนินงาน ปีการศึกษา 2558 โรงเรียนบ้านอุบมุง โดยการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอุบมุง นายพลพล ชื่นธงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านอุบมุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลอุบมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ภายในปีการศึกษา 2558 โรงเรียนบ้านอุบมุง จัดการศึกษาให้นักเรียน เป็นคนดี มีความรู้สู่มาตรฐาน โดยยึดหลักความพอเพียง พัฒนาครูสู่มาตรฐานวิชาชีพ เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานให้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานี โดยมีอัตลักษณ์มารยาทดี มีจิตอาสา และเอกลักษณ์ สิ่งแวดล้อมพร้อมเพรียง สำเนียงอ่อนหวาน ปรัชญาของโรงเรียน สุขาสังคัสสัตสามัคคี ความสามัคคีนำมาซึ่งความสุข คติพจน์ คุณธรรมนำความรู้อยู่อย่างพอเพียง อักษรย่อ อม และสีประจำโรงเรียน คือสีเขียวเหลือง โรงเรียนบ้านอุบมง มีบุคลากรจำนวน 21 คน ประกอบด้วยบุคลากรชายจำนวน 8 คน บุคลากรหญิงจำนวน 13 คน ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน ครูผู้สอนจำนวน 19 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน โดยส่วนของครูผู้สอนนั้นประกอบด้วยครูผู้สอนตรงตามวิชาเอกร้อยละ 90 และครูผู้สอนตามความถนัดร้อยละ 100 อันเป็นสิ่งสะท้อนถึงการวางแผนอัตรากำลัง และมอบหมายภาระงานที่ตรงตามความสามารถและความถนัดของบุคลากรอย่างแท้จริง รวมทั้งการจัดสวัสดิการแก่บุคลากรอย่างพอเพียง จึงส่งผลให้บุคลากรโรงเรียนบ้านอุบมุง มีสวัสดิภาพในการทำงาน และสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านอุบมุง มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2558 จำนวน 202 คน ประกอบด้วยนักเรียนระดับประถมวัยจำนวน 32 คน ระดับช่วงชั้นที่ 1 จำนวน 53 คน ระดับช่วงชั้นที่ 2 และระดับช่วงชั้นที่ 3 ช่วงชั้นละ 57 คน โรงเรียนบ้านอุบมุง จัดกิจกรรมและโครงการเพื่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาจำนวน 25 โครงการที่สอดคล้องและครอบคลุม 5 กลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2558 โดยในกลยุทธ์ที่ 2 มีการจัดกิจกรรมและโครงการสูงสุดคือจำนวน 8 โครงการ ผลการประเมินคุณภาพมาตรฐานการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2558 ระดับการศึกษาประถมวัยอยู่ในระดับดีเยี่ยม และมีค่าการพัฒนาเพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2557 ส่วนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับดีมาก ผลการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ระดับการศึกษาประถมวัย พบว่านักเรียนชั้นอนุบาล 2 99%มีพัฒนาการและมีความรู้พื้นฐานสมวัยในระดับดีขึ้นไป และผลการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 พบว่านักเรียนที่มีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป ในทุกรายวิชามีค่าสูงกว่า8%ยกเว้นวิชาภาษาอังกฤษที่มีค่า58%ขณะที่ผลการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 พบว่านักเรียนที่มีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป ในรายวิชา สุขศึกษา และพลศึกษา ศิลปะ และการงานอาชีพและเทคโนโลยีมีค่าสูงกว่ารายวิชาอื่นๆ คือมีค่ามากกว่า80%ในภาคเรียนที่ 1 และมากกว่า70%ในภาคเรียนที่ 2 ผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์เขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2558 พบว่านักเรียนที่มีผลการประเมินในระดับดีขึ้นไป เฉลี่ยมีค่า83.96% ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2558 พบว่านักเรียนที่มีผลการประเมินในระดับดีขึ้นไป เฉลี่ยมีค่า95.16% โรงเรียนบ้านอูบมุงจะนำผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค จุดเด่น และจุดที่ควรพัฒนาในปีที่ผ่านมา เป็นข้อมูลในการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการของโรงเรียนในปีต่อไป เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ สวัสดีครับ